สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำกุ้งกระเบื้องทอดกรอบ อิ่มอร่อยในมื้อเดียวเลยนะคะ เป็นอาหารที่ทำง่ายๆค่ะ มาเริ่มทำกันเลย กุ้งสับและหมูเนื้อแดงสับใช้ในปริมาณที่เท่าๆกันนะคะ นำทั้งสองอย่างมาผสมรวมกันค่ะ ปรุงรสด้วย ซอสฝาเขียว หนึ่งช้อน ซอสหอยนางรม หนึ่งช้อนค่ะ พริกไทยป่นครึ่งช้อน แล้วก็กระเทียมสับอีกหนึ่งช้อนนะคะ แป้งข้าวโพด หนึ่งช้อน น้ำตาลทรายครึ่งช้อน ผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยค่ะ พอส่วนผสมเหนียวได้ที่แบบนี้แล้ว เราจะนำมาทาบนแผ่นแป้งโรตีสายไหมนะคะ แผ่นแป้งโรตีแบบนี้หาซื้อได้ตามตลาดทั่วไปค่ะ เราจะนำมาลอกเป็นแผ่นๆแบบนี้นะคะ จากนั้นจะเกลี่ยส่วนผสมบางๆให้ทั่วแผ่น แล้วนำแผ่นแป้งอีกหนึ่งแผ่นมาประกบกันค่ะ กดเบาๆนะคะให้ติดกัน เราจะทำแบบนี้จนเสร็จค่ะ ส่วนผสมที่เราทำไว้นี่นะคะ จะได้ทั้งหมดสี่แผ่นค่ะ พอเราทำเสร็จแล้วนะคะ เราจะนำไปทอดได้เลย ตั้งกระทะเปิดไฟกลางค่ะ ใส่น้ำมันพอประมาณนะคะ เราจะทอดให้สุกเหลืองกรอบทั้งสองด้านเลยค่ะ แป้งโรตีเวลาที่โดนน้ำมันนะคะ จะพองขึ้นแบบนี้ เราจะไม่ใช้ไฟแรงค่ะ เพราะจะทำให้แผ่นแป้งนั้นไหม้ได้ง่ายๆเลยค่ะ พอสุกแล้วตักขึ้นสะเด็ดน้ำมัน เราจะทอดต่อจนเสร็จเลยนะคะ กุ้งกระเบื้องทอดกรอบ เมนูนี้เป็นเมนูที่ทำง่ายๆค่ะ ใช้เวลาไม่นาน เรากินในขณะที่ยังร้อนๆอยู่นะคะ จะมีความกรอบอร่อยค่ะ ทอดเสร็จแล้วเราจะตัดชิ้นขนาดตามชอบเลยนะคะ กินกับน้ำจิ้มบ๊วยจะอร่อยมากๆเลยค่ะ ทั้งหอมทั้งกรอบทั้งอร่อยขนาดนี้เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ